เรื่องเล่าผ่านเลนส์ ยินดีนำเสนอ
หุบเขาห้วยพลับพลา เคยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ภายใต้ร่มเงาของพนาไพรที่ทอดตัวยาวเหยียด แต่เมื่อ3 เดือนก่อน ความสงบสุขนั้นได้ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยฝีมือของอสูรร้ายที่เรียกกันว่า ไอ้หางดำ ไอ้หางดำคือเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่ ผิวหนังเป็นมันวับราวกับเคลือบด้วยหมึกดำ มีจุดเด่นคือรอยดำหนาที่พาดผ่านปลายหางของมันอย่างชัดเจน ต่างจากเสือทั่วไป มันไม่ล่าหมูป่า เก้งหรือกวาง แต่มันเลือกที่จะล่าเหยื่อที่มีรสชาติยิ่งกว่า นั่นคือมนุษย์ ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามันคือเสือสมิงที่แปลงกายมาจากคนผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เพราะมันมีความเฉลียวฉลาดเกินกว่าสัตว์ป่าธรรมดา และมักจะเลือกเหยื่อด้วยความจงใจ เช้าตรู่วันนั้น ความมืดมิดที่ยังไม่จางหายไปจากหมู่บ้าน ถูกแทนที่ด้วยเสียงร้องไห้ระงมของหินสาว บุญส่ง ภรรยาของจันชายหนุ่มวัย 25 ปี ที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน กลุ่มชาวบ้านที่ถือคบไฟ รีบวิ่งไปยังไร่ข้าวโพดริมห้วย ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนถึงกับตกใจ มันคือภาพที่สยดสยองจนยากจะบรรยาย ร่างของจันถูกทิ้งไว้กลางไร่ที่ล้มราบเป็นวงกว้าง ตัวเขาถูกกัดกินไปเกือบครึ่งซีก อวัยวะภายในถูกลากออกมาจากช่องท้องกองอยู่กับพื้นดิน เศษซากเสื้อผ้าถูกฉีกกระจุย เศษเนื้อติดกระดูกถูกกัดกินจนขาวโพลน ดวงตาของจันยังคงเบิกโพลงค้างอยู่ ราวกับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวก่อนสิ้นใจ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ชวนให้วิงเวียนและอาเจียน พรานเฒ่าคำมี ผู้ที่เป็นพรานใหญ่ของหมู่บ้าน เดินเข้ามาที่จุดเกิดเหตุอย่างเงียบงัน เขามีอายุเกือบ 60 ปี ผิวหนังเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แต่ดวงตาของเขายังคงคมกริบราวกับเหยี่ยว ใบหน้าเคร่งเครียดทันทีที่เห็นสภาพของจัน นี่คือศพที่สี่แล้วในรอบเดือน คำมีเอ๋ย จะเอาอย่างไรดี เราต้องหนีแล้วนะ ไอ้เสือตัวนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านพูดด้วยเสียงสั่นเครือ พรานคำมีคุกเข่าข้างซากศพของจัน เขาใช้ปลายนิ้วสัมผัสรอยเท้าของเสือที่อยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ รอยเท้าขนาดใหญ่ยักษ์ คำมีไม่ตอบใคร แต่เงยหน้าขึ้นมองไปยังทิศทางที่ไอ้หางดำจากไป แววตาของเขาลุกโชนด้วยเพลิงแค้นที่สั่งสมมานาน เขาหยิบมีดหมอเล่มของเขาที่ผ่านการปลุกเสกมานับ10 ปีออกมาจากฝักหนัง พอแล้ว เสียงของคำมีดังขึ้นอย่างแน่นหนาและเด็ดขาด จนทุกคนต้องเงียบกริบ ข้าจะไม่ยอมให้ไอ้สมิงตัวนี้ลอยนวลกินคนในหมู่บ้านเราอีกต่อไป หนีไม่ช่วยอะไร มันตามเราไปได้ทุกที่ พรานคำมีสั่งให้ชาวบ้านนำซากศพของจันกลับไปยังศาลาอย่างระมัดระวัง แม้ชาวบ้านจะหวาดผวา แต่ก็ปฏิบัติตามด้วยความยำเกรงในบารมีของพรานเฒ่า เมื่อกลับมาถึงที่ศาลาคำมีไม่ได้ประกอบพิธีศพตามปกติ แต่กลับเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ริมลำห้วย ซึ่งเป็นที่ที่ไอ้หางดำมักปรากฏตัวและกินเหยื่อบริเวณนั้น เขาเริ่มปีนขึ้นไปบนกิ่งไทรที่สูงที่สุดอย่างคล่องแคล่วราวกับหนุ่มๆ แล้วลงมือสร้างห้างด้วยไม้ไผ่และเถาวัลย์อย่างเร่งรีบ ห้างนี้ต้องสูงพอที่จะพ้นจากการกระโดดของเสือ และต้องแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักของเขาและอาวุธ จากนั้นเขาก็กลับมาที่ซากศพของจันซึ่งถูกห่อด้วยผ้าขาวที่ยังคงมีเลือดซึมออกมาอย่างน่ากลัว พรานคำนีจุดธูปเทียนกล่าวคำขอขมาอย่างจริงใจ จันเอ๋ยอโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิด ข้าต้องทำเพื่อหมู่บ้านของเรา วิญญาณของจันจงช่วยนำทางไอ้สมิงตัวนั้นมาสู่กระสุนของข้าด้วยเถิด เมื่อสิ้นคำสวด พรานคำมีหามซากศพของจันที่เหลือครึ่งซีกออกไปยังใต้ต้นไม้ที่เพิ่งสร้างห้าง แล้ววางซากศพนั้นลงบนพื้นดินอย่างระมัดระวัง นี่คือการนั่งซาก พิธีที่สยดสยองและเสี่ยงตายที่สุดในการล่าเสือกินคน เพราะมันคือการใช้ศพของคนเป็นเหยื่อล่อให้เสือกลับมากินซ้ำ ซึ่งตามความเชื่อแล้ว หากเสือตัวนั้นเป็นสมิงจริง มันอาจใช้มนต์ดำเข้าควบคุมวิญญาณของเหยื่อมาหลอกหลอนผู้ที่มานั่งซากได้
พรานคำมี อย่าทำอย่างนั้นเลย มันอันตรายเกินไป ผู้ใหญ่บ้านบอกห้ามด้วยความเป็นห่วง หากไม่ทำแบบนี้ เสือมันจะไม่กลับมาอีกแน่ มันฉลาดกว่าที่เราคิด ข้าต้องใช้ซากนี้เป็นเหยื่อล่อให้มันตายใจ พรานคำมีตอบอย่างหนักแน่น สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นให้ชาวบ้านที่ต้องตายไป
เมื่อตะวันลับฟ้า ความมืดมิดที่เย็นเยียบก็เข้าปกคลุมหุบเขาแห่งนี้ พรานคำมีปีนขึ้นไปนั่งบนห้างไม้ไผ่ที่สั่นคลอน อาวุธประจำกายของเขาคือปืนลูกซองเดี่ยวที่ถูกบรรจุกระสุนลูกโดด ที่ผ่านการปลุกเสกด้วยคาถาอาคมขลังมานับ10 ปี สายตาของเขามองลงไปยังซากศพของจันที่ถูกทิ้งไว้เบื้องล่าง กลิ่นคาวเลือดที่ผสมกับกลิ่นดินและใบไม้ในยามค่ำคืนลอยขึ้นมาเป็นระยะ ความตื่นเต้นเริ่มกัดกินจิตใจ พรานคำมีนั่งนิ่งราวกับหุ่นปั้น แสงจันทร์เริ่มโผล่พ้นเมฆออกมาอย่างเลืองราง ส่องกระทบเข้ากับซากศพสีขาวโพลนข้างล่าง ทุกเสียงในป่าเงียบสนิทอย่างผิดธรรมดา มีเพียงเสียงหัวใจของพรานเฒ่าที่เต้นระรัวเป็นจังหวะ เขาเฝ้ารอคอยการมาของอสูรร้ายที่กินคน และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความร้ายกาจที่รออยู่เบื้องหน้า
ความเงียบในยามค่ำคืนของป่าลึกนั้น ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก พรานคำมีนั่งนิ่งอยู่บนห้างไม้ไผ่ เวลาผ่านไปช้าเหมือนเต่าคลาน ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์เสี้ยวที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านเมฆหนา เสียงแมลงและสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เคยส่งเสียง กลับเงียบสนิท ราวกับรับรู้ถึงมหันตภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามา พรานคำมีกลั้นหายใจ จดจ่ออยู่กับซากศพตรงหน้า ปืนถูกวางพาดไว้บนไม้กั้น มือที่เคยสั่นเทาเริ่มนิ่งสนิทเมื่อความมุ่งมั่นเข้าแทนที่ความกลัว เขารู้ว่าเสือสมิงตัวนี้จะกลับมา เพราะมันไม่เคยกินเหยื่อหมดในครั้งเดียว และกลิ่นคาวเลือดที่คลักคลุ้งจากซากศพของจันคือคำเชื้อเชิญที่ไม่อาจปฏิเสธได้ พรานคำมีได้กลิ่นสาบที่รุนแรง ไม่ใช่กลิ่นของสัตว์ป่าทั่วไปที่คุ้นเคย แต่มันคือกลิ่นของเสือ กลิ่นเหม็นสาบที่ผสมผสานกับกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งมากับลม มันเป็นกลิ่นที่บอกถึงความอำมหิตและอาถรรพ์ที่แฝงอยู่ เสียงกิ่งไม้แห้งหักดังขึ้นอย่างแผ่วเบาจากเงามืดด้านล่าง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่หนักหน่วงแต่เชื่องช้า พรานคมีหัวใจเต้นรัว เขาลืมความเหนื่อยล้าทั้งหมด แล้วเพ่งสายตาไปยังซากศพของจันเงามืดขนาดใหญ่เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ต้นไม้ที่เขานั่งห้าง มันคลานเลียบอยู่กับพื้นดินอย่างระมัดระวัง ใช้พุ่มไม้เป็นเกราะกำบัง พรานคมียังมองไม่เห็นตัวเสือชัดเจน แต่สัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากเงานั้น ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ทำให้พรานเฒ่า ผู้ผ่านป่ามานับไม่ถ้วนถึงกับขนลุกเกลียวไปทั้งร่างก็เกิดขึ้น หนาว หนาวเหลือเกิน พรานคมีข้าหนาวมาก เสียงกระซิบแผ่วเบาที่แห่พร่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดดังมาจากด้านล่าง มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ร้าย แต่เป็นเสียงของมนุษย์ เสียงของจันเหยื่อที่เพิ่งตายไป พรานคมีเบิกตากว้าง เส้นผมบนศีรษะตั้งชันด้วยความตกใจ
เขาก้มมองไปยังซากศพที่วางอยู่ แต่กลับเห็นเพียงผ้าขาวที่กองอยู่เท่านั้น ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว แต่เสียงนั้นมันดังชัดเจนอยู่ในโสตประสาท พรานขมีอย่ามายุ่งกับข้าเลย ข้าเจ็บ ข้าหนาว ปล่อยข้าไปเถิด เสียงกระซิบนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับวิญญาณของจันทร์กำลังโหยหวนขอความช่วยเหลือ พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยจากพื้นดิน ราวกับร่างที่ถูกกินนั้นกำลังจะลุกขึ้น พรานขมีกัดฟันแน่น เขารวบรวมสติทั้งหมดที่สั่งสมมา เขารู้ว่านี่คือเล่ห์กลของเสือสมิง มันกินคนจนวิญญาณของเหยื่อกลายเป็นบริวาร ถูกกักขังอยู่ในอาถรรพ์และกำลังถูกมันใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสั่นคลอนจิตใจของเขา หากเขาใจอ่อนหรือหลงเชื่อว่านั่นคือวิญญาณของจันทร์เขาจะต้องพลาดโอกาสสังหารมันอย่างแน่นอน ไอ้สมิงชั่วอย่าใช้ความตายของคนบริสุทธิ์มาหลอกข้า พรานขมีตะโกนในใจ เขาลับตาลงชั่วครู่ แล้วร่ายมนต์คาถาขุมกายที่เขาเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ เสียงมนต์ดังแผ่วเบาในลำคอ ช่วยให้ความกลัวและความสยองขวัญที่ก่อกลุ่มเริ่มคลายลง เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาดำที่คลานอยู่ใต้ต้นไม้ได้เผยตัวออกมาเล็กน้อย ดวงตาของมันเป็นสีเหลืองอำพัน วาวับ สะท้อนแสงจันทร์ ราวกับดวงไฟแห่งความมรณะ ไอ้หางดำมันกำลังเดินอ้อมไปด้านหลังของซากศพ เพื่อเตรียมตัวเข้าตะครุบเหยื่อที่เหลือ อย่า อย่าทำร้ายเขา ถ้าพรานยิงข้าจะไม่ได้ผุดได้เกิด เสียงของจันดังขึ้นอีกครั้งอย่างรวดร้าว เป็นเสียงสุดท้ายที่พรานขมีได้ยิน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เขาไม่สนใจเสียงวิญญาณนั้นอีกต่อไป มือที่จับปืนแน่นได้ยกขึ้น เล็งไปยังร่างนั้นที่เริ่มเข้าตะครุบซากศพอย่างเงียบเชียบ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและความมุ่งมั่นที่จะหยุดยั้งปีศาจร้ายตัวนี้ วินาทีที่ไอ้หางดำเผยร่างออกมา เพื่อเข้าขยำซากศพของจันที่เหลือครึ่งซีก เป็นภาพที่น่าขนลุกจนแทบหยุดหายใจ เสือโคร่งตัวนี้ใหญ่โตเกินกว่าเสือทั่วไป ที่พรานคมีเคยพบเห็นมาหลายเท่าตัว ร่างกายกำยำเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม แต่แฝงไว้ด้วยความดุร้าย ดวงตาเป็นสีเหลืองอำพันวาววับราวกับเพลิงนรก ปลายหางที่มีรอยดำพาดตามคำร่ำลือสะบัดไปมาอย่างเชื่องช้า มันยืนอยู่เหนือซากศพของจันก่อนจะส่งเสียงคำรามในลำคอที่ฟังดูทุ้มต่ำและน่าเกรงขาม แสดงความเป็นเจ้าของเหยื่อนั้นทันที เคียวอันแหลมคมของมันขยำเข้าที่ผ้าขาวที่ห่อหุ้มซากศพ เสียงผ้าขาดพร้อมกับเสียงคำรามก้องป่าที่สั่นสะเทือนไปถึงห้างที่พรานคำมีนั่นอยู่ ราวกับจะเตือนว่ามันกำลังสนุกกับอาหารมื้อดึก พรานคำมีไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียว ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้น เขากดน้ำหนักลงบนไกปืนทันที เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวทำลายความเงียบของป่ามืด แสงของปืนสว่างวาบขึ้นมา เผยให้เห็นร่างของเสือร้ายอย่างชัดเจน กระสุนที่ปลุกเสกมาอย่างดี พุ่งเข้าใส่กลางลำตัวของไอ้หางดำอย่างจัง แทนที่จะล้มลง เสือสมิงกลับส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดอย่างบ้าคลั่ง เลือดสีดำคล้ำจำนวนหนึ่งทะลักออกมาจากบาดแผล แต่มันไม่ได้ตาย มันเพียงแต่เซถลาไปเล็กน้อยเท่านั้น พรานคำมีใจหายวาบ อาถรรพ์ของเสือสมิงตัวนี้แกร่งกล้าเกินกว่าที่เขาคาดเอาไว้ กระสุนอาคมนัดแรกไม่สามารถสังหารมันได้ ไอหางดำเงยหน้าขึ้น จ้องมองมาที่ห้างด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยเพลิงแค้น มันรู้แล้วว่าศัตรูที่บังอาจทำร้ายมันอยู่แห่งหนใด ไอ้พรานเฒ่า แกบังอาจทำร้ายข้า แกต้องชดใช้ด้วยชีวิต เสียงคำรามที่ดังออกมานั้นไม่ใช่เพียงเสียงของสัตว์ร้าย แต่กลับแฝงไว้ด้วยเสียงโหยหวนของวิญญาณหลายดวงที่ถูกมันกลืนกิน มันคือปีศาจชัดๆ ด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ เสือร้ายกระโดดเข้าใส่ต้นไม้ที่พรานคำหมีนั่งอยู่ กรงเล็บขนาดใหญ่ตะปบเข้าที่ลำต้นอย่างบ้าคลั่ง เศษไม้และเปลือกไม้กระเด็นว่อน ห่างไม้ไผ่สั่นไหวอย่างรุนแรง จนพรานคำหมีต้องเกาะเชือกไว้แน่น ไม้ไผ่หลายลำเริ่มมีรอยร้าว เสียงดังลั่น คล้ายจะหักลงมาทุกเมื่อ พรานคำหมีรีบคว้าขวดน้ำมนต์อาคมที่เตรียมไว้สาดลงไปที่เสือที่กำลังตะปบต้นไม้อย่างดุดัน น้ำมนต์ที่ถูกปลุกเสกอย่างเข้มขลัง สัมผัสกับผิวหนังของเสือสมิง ควันสีขาวโพยพุ่งออกมาอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่บาดแกล้วหู ราวกับถูกไฟนรกแผดเผา เสือสมิงพังงาออกไปราวกับถูกไฟฟ้าช็อก แต่แววตาของมันยังคงเต็มไปด้วยความดุร้ายและอาฆาต เฮ้อ แค่น้ำมนต์โง่ๆนี่ ข้าไม่ใช่ผี ไม่ทำให้ข้าตายหรอก เสือสมิงถอยออกมาตั้งหลัก จ้องมองพรานขมีด้วยความแค้น มันเริ่มเดินวนรอบต้นไม้อีกครั้ง อย่างช้าๆ มั่นคง และเต็มไปด้วยพลังอำนาจที่มองไม่เห็น เสียงเท้าของมันที่กระทบพื้นดินทำให้เกิดเสียงครวญครางของวิญญาณที่ถูกมันกินเป็นเสียงประกอบที่น่าสยดสยอง มันกำลังใช้จิตวิทยาแห่งความสยองขวัญเล่นงานพรานคำหมี พรานคำหมีรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายในการเตรียมตัว เขารีบยัดกระสุนอาคมนัดที่สองที่เหลืออยู่เพียงนัดเดียวลงในปืนด้วยมือที่สั่นๆ ความรีบร้อนทำให้เขาต้องระมัดระวังอย่างที่สุด เพราะหากพลาดแม้แต่นิดเดียว หรือถ้าช้าเกินไป เขาจะต้องตกเป็นเหยื่อของมันอย่างแน่นอน เสือสมิงเริ่มเร่งฝีเท้า มันคำรามก้องเป็นสัญญาณสุดท้าย
ไอหางดำรู้ว่าน้ำมนต์และกระสุนของพรานเฒ่ามีอาคมร้ายกาจแต่มันก็รู้เช่นกันว่า พรานคำมีเหลือกระสุนเพียงนัดเดียว ด้วยความแค้นและบาดแผลที่กลางลำตัว เสือสมิงตัดสินใจไม่ปล่อยให้เหยื่อมีเวลาเตรียมพร้อมอีกต่อไป มันกระโจนเข้าใส่ต้นไม้อีกครั้งอย่างรวดเร็ว คราวนี้มันกระโดดขึ้นสูงกว่าเดิมมาก กรงเล็บขนาดใหญ่ของมันพุ่งเข้าตะปบถึงระดับห้าง พรานคำมีตะโกนคำรามในลำคอ พยายามถีบตัวออกไปด้านข้างอย่างฉับพลัน เพื่อหลบกรงเล็บ แต่ห้างไม้ไผ่ที่ผุกร่อนและรับแรงกระแทกมาหลายครั้ง ทนไม่ไหวอีกต่อไป ห้างไม้ไผ่พังทลายลงอย่างรุนแรง เสียงไม้หักดังสนั่น พรานคำมีร่วงหล่นลงมาจากความสูงนับ10 เมตรอย่างแรง ร่างของเขาตกกระแทกพื้นดินอย่างจังจนจุกเสียดไปหมด แต่สัญชาตญาณพรานทำให้เขายังคงกอดปืนที่บรรจุกระสุนนัดสุดท้ายไว้แน่น เขาล้มลงห่างจากซากศพของจันเพียงไม่กี่เมตร เสือสมิงไม่ปล่อยโอกาส มันหันขวับมามองพรานเฒ่าที่นอนหมดท่าอยู่บนพื้น ดวงตาเหลืองอำพันฉายแววแห่งความสะใจและชัยชนะ มันเดินเข้าใกล้พรานคำมีอย่างเชื่องช้า เพื่อลิ้มรสความหวาดกลัวของเหยื่อที่กำลังจะถูกฉีกเป็นชิ้น หมดท่าแล้วไอ้พรานแก่ แกต้องตายเหมือนพวกมัน ข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆ ให้สมกับที่แกบังอาจมาขัดขวางข้า เสียงคำรามก้องป่าเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน และเสียงโหยหวนของวิญญาณนับร้อยที่มันกิน พรานคำมีรู้ว่านี่คือวินาทีสุดท้าย เขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย กลิ้งตัวหลบกรงเล็บที่กำลังจะตะปบลงมาอย่างเฉียดฉิว เขาใช้ศอกยันตัวขึ้นนั่ง พนมมือขึ้นเหนือปืนที่พาดอยู่บนตัก แล้วส่งเสียงบรมคาถาด้วยเสียงที่ดุดันและมั่นคง พุทโธปราบธัมโมปราบ สังโฆปราบ นะโมพุทธายะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดับเส้นปีศาจร้ายตัวนี้ด้วยเถิด เมื่อจบคำสวด เสือสมิงที่รอไม่ไหวอีกต่อไป มันกระโจนเข้าใส่พรานคำมีด้วยความเร็วสูงสุด ร่างใหญ่โตของมันพุ่งเข้ามาพร้อมกับลมหายใจที่เป่ารดใบหน้าของพรานเฒ่า กระสุนอาคมนัดสุดท้ายถูกยิงออกไปในระยะประชิด ไม่ใช่ยิงใส่ลำตัว แต่พรานคำมีอาศัยจังหวะที่เสืออ้าปากคำราม แล้วเล็งกระสุนเข้าสู่ดวงตาข้างซ้ายของเสือสมิงเจ้าป่าอย่างแม่นยำที่สุดในชีวิต กระสุนเจาะเข้ากลางดวงตาของมัน เสียงร้องของไอ้หางดำดังขึ้นอย่างน่าขนลุก มันไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานที่ดังยาวนานและค่อยๆแผ่วลง ร่างใหญ่โตของมันหยุดชะงักกลางอากาศ แล้วตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง เสือสมิงดิ้นทุรนทุรายเพียงครู่เดียว มันตะปบกรงเล็บไปในอากาศอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่ร่างของมันจะเริ่มเปล่งแสงสีดำออกมาจากบาดแผลที่ดวงตาและกลางลำตัว แสงนั้นค่อยๆม้วนตัวและสลายหายไปในความมืด พร้อมกับแสงที่หายไป ร่างของเสือสมิงก็แน่นนิ่งลง พรานคำมีหอบหายใจแรง มองไปยังร่างของเสือที่นอนอยู่ข้างๆซากศพของจันมันสิ้นใจแล้ว แสงอรุณรุ่งยามเช้าเริ่มสาดส่องเข้ามาในป่า ความมืดมิดและความกลัวค่อยๆจางหายไป กลุ่มชาวบ้านที่นำโดยผู้ใหญ่บ้านถือคบไฟและอาวุธตามเข้ามาสมทบ เมื่อพวกเขาเห็นภาพเบื้องหน้า ทุกคนถึงกับนั่งลงคุกเข่าด้วยความโล่งใจและตื่นตะลึง สิ่งที่พวกเขาพบคือ ร่างใหญ่โตของเสือโคร่งลายพาดกลนนอนแน่นนิ่งอยู่ มีรอยกระสุนที่ดวงตาและเลือดสีดำไหลออกมาจากปาก และที่สำคัญคือ รอยดำที่ปลายหางของมันได้เลือนหายไปแล้ว ร่างของมันกลับกลายเป็นเสือโคร่งธรรมดาที่ตายแล้ว อาถรรพ์สมิงถูกทำลายลงแล้ว ส่วนพรานคำมี เขานั่งพิงต้นไม้ใหญ่ มองดูห้างที่พังทลายอย่างเหนื่อยล้า เหนือตัวเปื้อนดินและคราบเลือด แต่ใบหน้าของเขาเปื้อนรอยยิ้มอย่างโล่งใจ เขาทำสำเร็จแล้ว แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความสยองขวัญจากเสียงกระซิบของวิญญาณ และความตื่นเต้นจากการต่อสู้กับเสือร้าย แต่เขาก็ได้นำความสงบสุขกลับคืนสู่หมู่บ้านห้วยพลับพลา ตำนานของพรานเฒ่าคำมีจึงถูกเล่าขานสืบไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน ถึงความกล้าหาญที่ยอมนั่งซากเพื่อแลกกับความปลอดภัยของคนทั้งหมู่บ้าน